Everything changes.
ฮัลโหลสวัสดีครับสำหรับนะคะสำหรับนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ ในภาคนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายต่อจากคลิปคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องเออเรื่องเรื่องอ่า project อีก project หนึ่งนะคะหรืออีกสอง project หรืออีกสาม project หรืออีกสี่ project นะคะ ก็ว่ากันไปนะครับ นะครับ ไม่มาอีกอะ เดี๋ยวหยุดไปก่อน โอเคครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเรื่อง project นี้ค่ะโอเคผมจะอธิบายคร่าวๆเรื่อง project นี้ project นี้เป็น project ที่ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าไอ project Kill the Monster ใหญ่กว่าแน่นอนนะครับ project นี้นะครับเราก็จะเป็นการตกปลาตามชื่อเนาะ Minecraft Fishing อ่ะ Fish Fish ปลา มันเป็นกริยาได้คือเป็นการตกปลานะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมก็จะตกปลาแล้วก็เป็นเรื่องของตามนี้เนี่ยหนังสือ enchant ผมบอกมันก็มีโอกาสได้หนังสือ enchant นะครับ นี่นะมาตรงนี้ไม่สะดวกเลย หนังสือ enchant ก็มีโอกาสได้ มีโอกาสได้ saddle fishing rod fishing rod enchant หรือว่าบางบางครั้งก็ไม่ enchant นะครับธนู enchant name tag แล้วก็พวกปลาพวกเนื้อเน่า แล้วก็แล้วก็จะมีใบบัว stick แล้วก็เสื้อเกราะซึ่งผมได้เล่นไปแล้วนิดหน่อย อันนี้ผมสร้างเองได้ไปแล้วนิดหน่อยตอนนี้ก็มีไว้ให้เผา ซึ่งมันก็เหมือนมันก็เหมือน Kill the Monster แหละ ที่ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เก็บของสะสมไว้เรื่อยๆ enchant book นู่นนี่นั่น แล้วก็แล้วผมคิดว่านะ ถ้าผมอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมน่าจะใช้ map map เอ้ย project เนี่ยนะครับ น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมยังไม่รู้เลยทำอะไรดี นะครับ โอเค ซึ่ง เราก็จะตกปลา ซึ่งผมไม่อยากจะใช้แบบ เอ่อ fishing rod แบบแบบแบบยังไงอะแบบไม่ enchant อะไรเลย เพราะว่าถ้าผมตกปลาไปอย่างเงี้ย สิบห้าทีมาคลิปหนึ่งคือได้หนึ่งตัวเอาไหมล่ะ ไม่เอาอ่ะ ผมไม่เอาอ่ะ นะคะ ผมก็เลยเอาเป็นรูร้อยรูหนึ่งร้อยเลย เอาให้แบบเยอะๆเต็มตัวเลย แต่ว่าจริงๆมันจะมีสองไม่ของต้องมีสองคันเบ็ดแล้วนี้เอาเอาป้องกันตัวนะครับ โอเค โอเคนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันเนี่ยมันจะมีสองอันนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเลยนิดนึง สมมติถ้าผมเนี่ยนะ เอ่อ ที่ enchant fishing rod เนี่ยนะ มันจะมีอุปกรณ์ที่มีมี enchant ได้สามอย่างคือ unbreaking คือไม่พัง พังพังช้าลง ก็ต้องใส่วิ่งแล้วใส่ unbreaking ร้อยทุกอัน แล้วมันจะมีรู อันนี้ก็มีรูเหมือนกันเพราะรูคือความเร็วเราใส่รูทั้งสองอันนะครับ แล้วเราก็ใส่ luck of sea อีกอันหนึ่งในอันนี้ ทำไมถ้าผม luck of sea ก็คือมีโอกาสตกได้พวกเนี้ยปลาปลาสามตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มีคาเอ่อ craftfish น่าจะปลาดีโม่มั้งโอเคนะคะ อันนี้แซลมอนปลาปกตินะครับ ซึ่งนะคะเนี่ยมัน fish fish ก็คือตกปลาแล้วครับ โอเค ซึ่งเนี่ยถ้าผมเป็นรูรูหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยนะ คือมันจะเร็วเร็ว แต่ว่ามันจะไม่ถ้ามันไม่รู้มันน่าจะมีโอกาสได้พวกนี้อยู่อะพวกปลาเนี่ยแต่ว่า แต่ว่ามันจะมีไม่มีโอเออมันจะมีโอกาสได้พวกนี้แน่นอนที่หนังสือหนังสือ enchant saddle ตามนี้แล้วก็อาจจะมีชุดเกราะ มันจะมีโอกาสได้แต่ว่าอันเนี้ยผมเคยทำทำแล้วแต่ยังไม่ได้อัดนะครับ อันเนี้ย ผมจำได้ว่ามันมันผมไม่เคยเห็นมันมาเลยนะ จริงๆจริงๆ เออนะครับ ซึ่งพอเราได้พวกนี้เนี่ยนะ เราก็จะเอาพวกเอ่อเอาตกไปแล้วก็เอาพวกนี้ไป เก็บสะสมไว้เฉยๆนะครับ โอเค อันนี้ผมอธิบายถึง project แรกแล้วนะครับ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย มันจะมีมันจะมีอีกอะ project เดี๋ยวผมอธิบาย ทุก project เลยนะคะ แต่บาง project ผมยังไม่ได้สร้างผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ในห้องสร้างผมจะออกแบบไว้อย่างนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งนะครับ project ต่อไปที่ต่อจาก fishing เนี่ยนะครับ ก็คือ project เอ่อ project project mining นะครับ ซึ่ง project mining เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะสร้างหรือเปล่าเพราะผมยังไม่ได้สร้างนะครับ mining นี้ก็คือตามชื่อครับ แต่ผมไม่ลงเหมืองจริงๆนะ ผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบลงเหมืองนะครับ เอ่อผมแค่จะแบบ ทำเหมือนเป็นห้องห้องใต้ดินไว้นะครับ แล้วก็ขุดต่อจากห้องใต้ดินเนี่ย ขุดลงไปเรื่อยๆ หาแร่หาแร่ หาแร่เก็บไปเรื่อยๆ มันก็คือเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ หาแร่แล้วก็เก็บ หาแร่แล้วก็เก็บ แล้วก็อาจจะมีเหมือน trading เหมือน kill the monster อันนี้ผมไม่รู้จะ trading ยังไงนะครับผมนึกไม่ออกจริงๆนะครับ ผมเกลียดฝนตกมากเลยพอฝนตกแล้วมันจะกลบเสียงผมนะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง project mining เนี่ย เราก็จะให้ pickaxe ผมคิดว่าจะจะเอา pickaxe หิน enchant สัก enchant นิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาวุธไว้ป้องกันตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเอาไว้ เออก็ขุดมาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่ผมอยากเจอคือผมไม่เคยเจอ emerald เลยนะ เคยเจออยู่รอบนึงในโหมดครีเอทีฟอ๋อไม่ใช่สิ เคยเจอรอบหนึ่งในที่ผมเล่น เอ็ม ซี บี Master โดยใช้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ mod X-ray นะ มันเป็น mod ที่พอขุดแล้วรอบข้างจะหายไปอ่ะ แล้วผมขุดลงไปเรื่อยๆผมเจอ emerald เลย <laughs> สุดยอดนะครับ ตอนนั้นผมไม่ลงไว้เพราะตอนนั้นผมยังไม่ได้อัดคลิปเลยนะคะ นะคะ เอ่อ ต่อไป project ต่อไปก็คือ Minecraft project Lucky Block นะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมบอกไปที่คลิปที่แล้วหรือยังนะคะ คือ Minecraft project Lucky Block เนี่ย ก็ น่าจะเหมือนของพี่คัชชาเนี่ยแหละครับ คือผมดูของหลายๆคลิปแล้วก็มาดัดแปลงนะครับ Lucky Block มันน่าจะใช้ได้แต่ว่า ตอนเนี้ยมันมันยังไม่มี mod Lucky Block มาเลยแม้แม้แต่ติดเดียวอะ่ะ ผมหาไม่เจอมันไม่มี mod Lucky Block มาเลย ผมก็เลยยัง ยังจะเล่นไม่ได้ แต่ผมเล่นแน่นอนนะครับ ถ้ามันมาผมเล่นแน่นอนนะครับ โอเค ต่อไปคือ เอ่อไปต่อไปอะไรนะ ต่อไป Minecraft minigame กับสังเวียน minigame นะคะ ก็คือ minigame ก็ ก็เล่น minigame แต่ตอนแต่ตอนเนี้ย เอ่อเซิร์ฟที่ผมเล่นเป็นประจำคือ Broken Lens น่ะ นะครับ มันมันมีอัปเกรดไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ซึ่งผมก็เพิ่งไปอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะ ผมยังไม่ได้ดูเลยผมคิดว่ามัน มันไม่น่า มันยังไม่น่าจะมานะ ผมเคยอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์ แล้วมันมา หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ แต่ผมเห็นใน YouTube น่ะ ผมไม่รู้ของใครไม่รู้นะครับ ใน YouTube เขาบอกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ เนี่ย มันคือ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์ ซึ่งก็น่าจะใช่เลยนะครับ โอเค ซึ่ง อันนี้นะครับ เอ่อ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆไปก่อน ถ้าผมเล่นก็มี minigame ต่างๆ และสังเวียน minigame ก็ไปดูของพี่จีกิตเอาแล้วกันนะครับ สังเวียน minigame ก็ ไปดูของคนอื่นเล่นนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งผมก็มีวิธีการอยู่มั้ง นะครับ ผมคิดว่าผมอธิบายแค่นี้แหละนะครับ ใน Minecraft project ทั้งหมดแต่ผมสร้างไว้ไม่แค่ project Kill the Monster project Fishing แล้วก็ที่ผมจะไปเล่นกับเพื่อนนะ แต่คลิปแต่นั้นน่าจะยังไม่มา มันน่าจะมาตอนช่วงปีใหม่ แล้วมันก็จะหายไป มันอาจจะมาตอนวันเทศกาลต่างๆ เช่น วันพ่อวันแม่ วันวันเกิดย่าผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย